สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าพบกับผมโจจิรัตน์ รินทรวิทูลครับวันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานแล้วนะครับ17 มิถุนายน 2554 วันนี้เป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่งครับที่เราจะได้ฟังความเห็นน้องๆนะโครงการเยาวชนทูตแห่งความดีมาเสนอกันว่าถ้าหากว่าปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ที่กำลังกัดกินหรือว่ากัดกร่อนสังคมไทยน้องๆหรือว่าเยาวชนจะมีมุมมองแบบไหนที่ร่วมกันช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้บ้างนะครับช่วงหน้าติดตามการพูดคุยกันคุณณัฐิรดาจะพาไปคุยแต่ว่าก่อนอื่นติดตามข่าวสารของค่ำคืนนี้กันก่อนครับ ในช่วง 5 เดือนแรกที่ผ่านมาของปีนี้มีนักลงทุนต่างชาติมาขอใช้สิทธิ์รวมถึงนักลงทุนในประเทศด้วยนะครับขอรับการส่งเสริมด้านการลงทุนหรือว่า BOI เพิ่มเติมจากเดิมเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง25% ด้วยกัน 5 เดือนแรกนี้ไปแล้วนะครับ 200,000 ล้านบาทซึ่งถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของที่ตั้งเป้าไว้ทั้งปี 400,000 ล้านบาทสำหรับทิศทางการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นเป็นผลจากหนึ่งก็คือมีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางด้านการลงทุนได้เป็นอย่างดีแล้วก็2นโยบายส่งเสริมสนับสนุนการลงทุนต่างๆนั้น <coughs> ก็เป็นที่โดนใจของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับ กิจการที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในช่วง 5 เดือนแรกก็คือ กิจการผลิตภัณฑ์โลหะเครื่องจักรรวมถึงอุปกรณ์ขนส่งรองลงมาก็คือกิจการบริการสาธารณูปโภคกิจการอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดนั่นก็คือนักลงทุนจากญี่ปุ่นนะครับมีทั้งหมด221 โครงการด้วยกันเป็นโครงการเป็นสัดส่วนที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมดก็คืออยู่ที่51%แล้วก็จำนวนนี้นะครับเข้ามาลงทุน 57,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง77%ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในชิ้นส่วนยานยนต์รวมถึงกิจการอิเล็กทรอนิกส์ครับส่วนใครที่เป็นข้าราชการครูก็คงชัดเจนแล้วนะครับเรื่องของเงินเดือนอัตราใหม่ที่ปรับขึ้นก็สามารถเบิกจ่ายได้นะครับหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตจากทางคณะกรรมการพิจารณาเงินเดือนแห่งชาติว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือว่ามันชะลอต้องชะลอไหมนะครับหลังจากที่ส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความก็มีคำตอบกลับมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าการปรับเพิ่มตามพรบเงินเดือนวิทยาฐานะรวมถึงเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นสามารถทำได้แล้วก็ที่สำคัญกรมบัญชีกลางก็ได้อนุมัติไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนเมษายนรวมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ที่บอกว่าให้ข้าราชการครูโดยเฉลี่ยปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น 8% ก็สามารถดำเนินได้ตามนี้นะครับหลายคนก็คงจะได้รับเงินเดือนอัตราใหม่ในเร็ววันนี้ละครับ ปิดท้ายด้วยความคืบหน้าของการจัดทำระบบประกันการบาดเจ็บในเรื่องของสุขภาพแรงงานต่างด้าวนะครับทางกระทรวงแรงงานตอนนี้หารือกับโครงการประกันภัยและสมาคมประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เห็นด้วยครับที่จะให้เอกชนเข้ามาดูแลสุขภาพของแรงงานต่างด้าวนะครับก็ได้ข้อสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ต้องส่งต่อให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิจารณาสุดท้ายจะไปจบกันที่คณะรัฐมนตรีที่ต้องมีมติเห็นชอบนะครับสำหรับระบบการประกันการเจ็บป่วยจากการทำงานก็คล้ายๆกับการดำเนินการของพระราชบัญญัติกองทุนเงินทดแทนเบื้องต้นก็คือว่าจะต้องมีการจ่ายสมทบของนายจ้างใครที่จ้างแรงงานต่างด้าวปีหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายเข้ามาคนละ500 บาทนะครับซึ่งลูกจ้างก็จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีที่ทำงานไปแล้วเกิดการบาดเจ็บทุพพลภาพหรือพิการรวมถึงเสียชีวิตครอบคลุมแล้วก็คุ้มครองเช่นเดียวกับแรงงานไทยครับทั้งหมดก็คือข่าวสารที่นำมาฝากในค่ำคืนนี้นะครับส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับความคิดของเยาวชนรุ่นใหม่เป็นโครงการเป็นเยาวชนจากโครงการทูตแห่งความดีประเทศไทยหรือ D Ambassdor นะครับจะมาสะท้อนมุมมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องของคอร์รัปชันที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยและทั้งเดือนนี้เราก็ร่วมกันต่อต้านการคอร์รัปชันนี่นะครับน้องๆคิดว่าควรจะต้องสร้างค่านิยมอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วก็เยาวชนจะได้ทำให้สังคมไทยนั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็ต่อต้านการคอร์รัปชันได้ผลสำเร็จครับช่วงหน้ามาติดตามครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงสัมภาษณ์พิเศษวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของคอร์รัปชันค่ะซึ่งทางด้านของหอการค้าไทยนะคะได้มีการจัดงานสัมมนาเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันจุดเปลี่ยนประเทศไทยค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยในมุมมองของเยาวชนกันบ้างค่ะว่าถ้าหากว่าในมุมมองของเยาวชนซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ของประเทศเนี่ยนะคะอนาคตของประเทศไทยควรจะเป็นอย่างไรในมุมมองนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณปฏิภาณค่ะบุณฑริกนะคะเยาวชนโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นพี่ขอเรียกเป็นน้องปฏิภาณเลยแล้วกันนะเป็นกันเองดีทีนี้เรามองบ้างค่ะวันนี้เนี่ยเราเข้ามาร่วมงานสัมมนาต่อต้านคอร์รัปชันจุดเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยนะคะในมุมมองของเยาวชนในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยเรามองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ส่วนตัวอิดเองนะครับ ได้มองว่าเหมือนกับปัญหาการคอร์รัปชันเนี่ย คือจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยตอนนี้เลยอะฮะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่มีปัญหาเดียวเกิดขึ้น
อืม
พอมันมีคอร์รัปชันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆตามมาอีกเยอะมากมายเลย การที่แบบเงินที่มันส่งไปไม่ถึงต่างจังหวัดทำให้เกิดการขาดแคลนหรือว่าการที่ผับเปิดดึก
ค่ะ
การที่มีร้านขายของเต็มไปหมดการที่ถนนมันขรุขระหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับมันคือเกิดจากการคอร์รัปชันซึ่งปัญหาเนี้ยมันมีอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นการคอร์รัปชันแค่ระดับประเทศเท่านั้นนะเนาะมันมองเหมือนกับว่าการที่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยมันก็มีเรื่องของสินบนเข้ามาด้วยอันนี้เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับหลายๆคนอาจจะมองว่าคอร์รัปชันนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็ไกลตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันอยู่ใกล้ตัวมากแล้วใกล้ตัวทุกๆคนเลยอะครับ
ค่ะ ในมุมมองของน้องอิดเองเนี่ยนะคะในฐานะที่มีการพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันใกล้ตัวมากๆไหมคะ
ครับ จริงๆใกล้ตัวมันมีตั้งแต่ระดับยังไม่ถึงการคอร์รัปชันนะครับ
อืม
การโกงเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเยอะแยะมากเลยอย่างเช่นการที่ไปร้านสะดวกซื้อ
อืม ค่ะ
และแค่ไปเติมน้ำเป๊ปซี่นะครับ
อืม
แล้วบางทีก็เดินไปเดินมาก็แอบดูดแล้วก็ไปเติมใหม่อันนี้ว่าเป็นแค่การเป็นการโกงแล้วที่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม อืม
ซึ่งบางทีร้านเจ้าของร้านเองเนี่ยก็ปล่อยหรืออะไรเงี้ยครับคือเขาทุกเหมือนกับคนในสังคมบางทียังไม่ตระหนักถึงว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จนไปถึงการแบบขับรถฝ่าไฟแดงทำผิดกฎจราจรอะไรเราก็มีการให้สินบนกันอะไรเงี้ย
อืมจึงเป็นที่มาของน้องอิดกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะในการทำโครงการนี้ใช้ชื่อว่าอะไรอะคะ
ครับ เป็นโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทยอะครับแต่จะมีโครงการที่เรียกเฉพาะของตัวคอร์รัปชันอะไรเนี่ยครับเรียกว่าโครงการคิดดีไม่คิดโกงครับ
อืมแล้วในโครงการคิดดีไม่คิดโกงเนี่ยเรามีการทำโครงการยังไงแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเป็นใครคะ
ก็กลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะเล็งไปที่เด็กเพราะว่าเหมือนกับว่าการที่แก้ไขปัญหาเหมือนไปบอกให้ว่าเหมือนบอกผู้ใหญ่ว่าอย่าทำนะอย่าทำนะอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นการที่ทำไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ว่าการที่เรามองเป้าหมายเป็นเด็กเนี่ยแล้วทำสื่อปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นการหยุดยั้งผู้ใหญ่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นสองทางไปพร้อมๆกันคือจะปลูกจิตสำนึกให้กับเด็ก
เหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วเนาะเราจะไปเปลี่ยนความคิดความรู้สึกหรือว่าทัศนคติมันคงไม่ได้แล้วแล้วทัศนคติใหม่ๆที่เราจะไปปลูกฝังน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเราปลูกฝังอะไรลงไปบ้างจ๊ะ
ครับ ก็น้องๆนะครับตั้งแต่สมัยประถมเนี่ยหลายคนจะยังไม่รู้จักคำว่าคอร์รัปชันเลย
ค่ะ
เพราะมันเป็นศัพท์ที่ดูยากเหมือนกันก็คืออันดับแรกเลยเราจะไปเหมือนบอกให้เขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
อืม
โดยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือการใช้สื่อครับเช่นภาพยนตร์สั้นหรือว่าสปอตคืออะไรที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ อืม
น้องๆเขาดูแล้วสนุกไปด้วย ครับอาจจะเป็นผสมการ์ตูนหรืออะไรเข้าไปครับ
พอยกตัวอย่างเนื้อหาได้ไหมว่าเนื้อหามันจะเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็อย่างมีเรื่องแรกที่ทำไปแล้วนะครับเป็นเรื่องชื่อว่า
ค่ะ
God Star ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว
อืม
ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นเรื่องจริงสลับกับการ์ตูนนะครับ
ค่ะ
เรื่องจริงที่เหมือนกับว่าคุณพ่อไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ระหว่างทางเขาก็สอนลูกเนี่ยอย่าไปคอร์รัปชันอย่าไปโกงเขานะบ้านเมืองเดี๋ยวมันไม่เจริญมันไม่อะไรอย่าไปโกงเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งน้องเขาก็อ่านการ์ตูนอยู่
อืม
แล้วในการ์ตูนก็จะมีตัวดีกับตัวร้ายซึ่งตัวร้ายเนี่ยจะเหมือนฝังเชื้อแห่งความคดโกงเนี่ยเข้าไปสู่จิตใจมนุษย์ทุกคนเพื่อที่จะครองโลกอะครับแล้วพ่อเขาเนี่ยลูกเขามองพ่อเหมือนกับพ่อเขาเป็นพระเอก
อืม ค่ะ อืม เป็นฮีโร่
ใช่ที่จะสอนอยู่ตลอดอย่าโกงอย่าโกง
อืม
แต่ปรากฏว่าคุณพ่อเขาขับรถฝ่าไฟแดง
นั่นไง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานมาสุดท้ายคุณพ่อเขาเลือกที่จะซื้อความสะดวกสบายตรงนี้
อืม จ่ายเงินไป
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าภาพพจน์ฮีโร่เนี่ยมันก็เปลี่ยนไป
ครับ
มันก็เลยเป็นมุมมองหนึ่งที่มันปลูกฝังความคิดและทัศนคติในเรื่องนี้ให้กับเยาวชนด้วย
ครับ
แล้วเรามีจุดจบยังไงอะคะกับเรื่องนี้
ก็ มันก็คือเด็กด้วยความใส่ซื่อของเขาก็หันไปถามพ่อของเขาอะครับ
อืม ค่ะ
ว่านี่พ่อทำผิดหรือเปล่าเพราะสิ่งที่คุณพ่อเขาสอนมาตลอดเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่ง
อืม อืม
พอเด็กเขาเห็นแล้วเริ่มสงสัยก็เลยถามคุณพ่อพ่อทำผิดหรือเปล่าครับ ไปไปไปมามาพอถามไปพ่อไม่หรอกพ่อซื้อความสะดวกใครๆเขาก็ทำกัน
อืม
ซึ่งเป็นประโยชน์ที่เหมือนกับเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
สุดท้ายเด็กเขาก็หันไปถาม ว่านี่พ่อจะครองโลกเหรอครับ
อืม
เพราะในการ์ตูนฮีโร่ตัวร้ายเนี่ยมันจะครองโลก
ค่ะ
แล้วทันใดนั้นในภาพในมุมมองของเขาพ่อของเขาก็กลายเป็นตัวร้าย
อื
ไม่ใช่ตัวพระเอกอย่างที่เคยเพราะการกระทำของพ่อ
ม จากฮีโร่ก็กลายเป็นก็อดซิลล่าไปอะไรในทำนองนี้นะ
<laughs> ครับประมาณนั้น
ก็ ถ้าหากว่าเรามีการเผยแพร่ภาพยนตร์ตัวนี้เนี่ยเราเจาะกลุ่มน้องๆอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็จะเป็นชั้นประถมศึกษาครับอาจจะเป็นประถม
ค่ะ
สักประถมปลายอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าอย่างการ์ตูนเรื่องนี้เราก็ได้ทีมพากย์พันธมิตรมาช่วยพากย์ให้อะครับ
ค่ะ
ก็คือเด็กเขาก็จะสนุกสนานไปด้วยไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยก็ได้จะได้ความรู้สอดแทรกไป
ในการเข้าถึงหรือว่าการที่จะไปฉายภาพยนตร์นี้เนี่ยไปเข้าถึงเด็กๆที่โรงเรียนหรือว่ามันมีเผยแพร่ตามสื่อประชาสัมพันธ์อื่นๆนะคะ
ตอนแรกเราก็ไปตามโรงเรียนต่างๆนะครับแต่ว่าการที่ลงพื้นที่ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้แบบยังไปได้ไม่ได้มากแต่ตอนนี้คือกำลังติดต่อกลุ่มเครือข่าย
ค่ะ
เพื่อที่สามารถติดต่อเครือข่ายปุ๊บเขาจะแพร่กระจายให้เราด้วยครับก็มีโครงการโตไปไม่โกงของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเขาจะมีเครือข่ายเป็นโรงเรียน400กว่าแห่งที่กรุงเทพหมดเลย
อืม
คือเราก็เหมือนกับเอาหนังนี้ไปให้เขาดูเขาก็ชอบมากเลยแล้วก็
ค่ะ
เหมือนจะเอาอันเนี้ยไปลงในหลักสูตรโตไปไม่โกง
ค่ะ
แล้วก็บรรจุอยู่นักเรียนที่จะเรียนก็จะได้เรียน หนังเรื่องกอสตานี้ไปด้วยแล้วก็จะมีคำถามท้ายบทอะไรเป็นบทเรียนเลยเนี่ยครับ
อืม โอ้
ก็คือจะแพร่กระจาย
เอาละค่ะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นไปร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาติดตามกันต่อนะคะว่าโครงการอื่นๆที่น่าสนใจของกลุ่มเยาวชนนั้นจะเป็นอะไรกันบ้างกลับมาติดตามช่วงหน้า
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องปฏิภาณเนี่ยนะคะกำลังสนุกเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของกลุ่มเยาวชนเองก็ไปร่วมมือกับกรุงเทพมหานครแล้วใช้ชื่อโครงการว่าอะไรนะคะ
ครับ
ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง
โครงการของทางกรุงเทพมหานครนี่ชื่อโครงการโตไปไม่โกงครับ
ค่ะ นอกเหนือจากการที่เราจะไปร่วมในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์การ์ตูนของเราเนี่ยนะคะ แล้วเรายังมีการร่วมมือกับเขายังไงอีกบ้างคะ
ก็ หลักๆก็จะเป็นการเผยแพร่เนี่ยแหละครับแล้วก็ทำสื่อก็คือเหมือนกับว่าเราก็มีความสามารถในการทำสื่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับสื่อที่จะต่อต้านด้านการคอร์รัปชันอย่างเงี้ยก็คือถ้าเขาสมมติเขาอยากต้องการสื่ออันนี้เขามาบอกเราเราก็สามารถทำให้
ค่ะ อืม อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานไหนก็ตามอะครับ
ค่ะแล้วสมาชิกของเรานี่มีเยอะไหมฟังดูแล้วน่าจะเยอะเพราะว่าหลายๆคนต้องคิดหลายๆ Product นะเพื่อที่จะมาช่วยในการรณรงค์เปลี่ยนประเทศไทยเยอะไหมคะคน
หลักๆคนที่เป็น หลักตัวหลักๆนี้ก็มี 8 คนนะครับ
ค่ะ โอ
มีที่มาจากทุกภาคของประเทศไทยเลย
้
ภาคใต้
ค่ะ
ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ภาคกลาง
เราเป็นการคัดมาหรือเปล่าคะ
ครับ อยู่ในโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทยอะฮะซึ่งเขาจะคัดมาจากทั่วประเทศอยู่แล้วฮะ
อืม ก็มาร่วมมือกันในการทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นอกเหนือจากโครงการนี้กับกรุงเทพมหานครแล้วยังมีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่บอกว่าต้องใช้มือ
ครับ
มือยังไงนะคะ
อันนี้เป็นกิจกรรมชื่อว่ามือนี้ไม่มีโกง
อืม
นะครับ ก็คือเราจะไปตามหาคนดังทั่วประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงต่างๆ
ค่ะ
อย่างนายแพทย์ประเวศ วัสสีหรือว่าคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายนี่ก็มาประทับฝ่ามือกับเราอะครับ
อืม
ก็คือจะมีเป็นเหมือนเฟรมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้จุ่มสี
ค่ะ
ประทับมือ
อืม
แล้วก็เขียนประโยคคำคมหนึ่งประโยคที่จะเป็นการต่อต้านการคอร์รัปชันหรือเป็นการให้แรงบันดาลใจคนอื่นต่อไปอะครับ
อืม
แล้วก็เซ็นลายเซ็นกำกับไว้
เหมือนเป็นดาราฮอลลีวูดเลยนะคือเอามือไปประทับไว้แล้วก็ลงลายเซ็นแต่ว่าให้เพิ่มข้อคิดในเรื่องของคอร์รัปชันด้วยโครงการนี้เนี่ยเราเก็บรวบรวมคนดังไปกี่คนแล้วอะคะ
<laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ประมาณ 40 คนแล้วอะฮะ
อืมแล้วจัดแสดงมือพวกนี้ไว้ที่ไหนคะ
อันนี้เราจะเผยแพร่ทาง 2 ช่องทางเลยก็คือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กคือนอกจากเราให้ประทับมือแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะให้เหมือนกับเหมือนมันเป็นงานศิลปะครับที่ให้เขามาอธิบายผลงาน
อืม
เช่นเขาประทับมือเสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะมาบอกยกย่องคนดีนะครับ
ค่ะ
ส่งเสริมคนดี อย่าโกงนะครับ หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาพูดเสร็จแล้วเราจะถ่ายเป็นวิดีโอ
ค่ะ อืม
ลงไปใน Facebook ด้วยฮะ
แล้วถ้าหาก
แล้วก็ทางเว็บไซต์
อย่างนี้เนี่ยน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่ฟังทางบ้านเนี่ยอยากจะรู้แหละอยากจะเข้าไปดูบ้างว่า40มือที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมาจากใครบ้างสามารถเข้าไปได้ที่
ครับ มีทาง Facebook www.facebook.com/d1club ครับ
ค่ะ
หรือว่าเว็บไซต์
ค่ะ
www.d1-club.com
อืม
ครับ
แล้วเรายังจะมีการเก็บรวบรวมผู้ที่เป็นคนดังเพิ่มเติมอีกไหมคะ
จะมีการเก็บรวบรวมต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังติดต่อพรรคการเมืองอยู่เหมือนกัน เพราะตอนนี้ก็ช่วงนี้ใกล้การเลือกตั้งแล้ว
อืม ค่ะ
อยากให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคมาเหมือนช่วย
ประทับฝ่ามือไว้
มาร่วมประทับกับเรา
ค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าสิ่งที่คุณเขียนเนี่ยคือสิ่งที่คุณทำจริงๆนอกจาก
<laughs> ใช่ใช่ครับ
Facebook แล้วยังมีช่องทางไหนอีกบ้าง
Facebook กับเว็บไซต์ครับ
อ๋อมีเว็บไซต์ด้วยค่ะก็คือ d1.com นะ
www.d1-club.com นะฮะ
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าหากว่ามองจากกลุ่มตอนนี้เนี่ยนะคะการที่เราเข้าถึงกลุ่มเยาวชนได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีการตอบกลับในโครงการของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คืออย่างที่ไปฉายหนังที่โรงเรียนต่างๆเนี่ย คือมันจะเห็น feedback ได้ทันทีเลยกับน้องๆ
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะยังมีความรู้เรื่องคอร์รัปชันยังน้อยอยู่ เรื่องการโกงยังน้อยอยู่
ค่ะ
แต่พอเราไปปลูกจิตสำนึกตรงนี้ไปฉายหนังให้เขาดูเนี่ย แล้วก็เรียกมาถามว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ ใครทำผิด ใครทำถูก
อืม
อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถามมุมมองอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชัน ซึ่งคำพูดบางคำพูดของน้องๆเขาเนี่ยที่เขาพูดมาจากความใสซื่อบริสุทธิ์ของเขา
ค่ะ
บางทีมันคมแล้วก็ บอกอะไรได้มากกว่าผู้ใหญ่อีกเหมือนกันนะครับพอฟังแล้วก็รู้สึกดีไปด้วยเลยที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเขากลับมาเขาเข้าใจจริงๆ
อืม ค่ะแล้วเรามีการบันทึกเอาไว้ไหมว่าน้องๆเขาพูดอะไรแล้วเอากลับมาสานต่อเป็นโครงการในอนาคตหรือว่ามีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็จะมีถ่ายคลิปของน้องๆบางคนนะครับมาเผยแพร่ด้วยเหมือนกันคำพูดที่
ค่ะ อืม
ฟังแล้วและได้แรงบันดาลใจคือเราเป็นผู้ใหญ่ฟังเด็กพูดอย่างเงี้ยเรายังได้แรงบันดาลใจที่จะไม่โกงเลย
ค่ะแล้วอนาคตข้างหน้าโครงการของเราจะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ก็โดยพื้นฐานนะครับเราก็จะเดินหน้าทำสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือทำสื่อ ต่อไปมันก็อาจจะมีสปอตออกมาหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับที่อาจจะทำสื่อออกมาหลายๆแบบแล้วก็ส่วนมือนี้ไม่มีโกงนี้ก็ยังหาต่อไปเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าหลายๆคนบอกว่าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางเยาวชนเนี่ยนะคะกลุ่ม D1 Club ถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นน้องๆเขาสนใจเขาจะสามารถทำได้ยังไงบ้าง
เอาเข้าทางช่องทางที่ง่ายสุดก็คือทาง Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่ได้บอกไปเมื่อกี้ครับเป็นทางที่ติดต่อเราได้ง่ายที่สุดหรือว่าโรงเรียนไหนอยากได้หนังไปฉายก็สามารถติดต่อได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้ครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเราก็รับสมาชิกด้วยใช่ไหมคะหรือเปล่า
ก็เหมือนเป็นเครือข่ายดีกว่าครับ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าหากว่ามองกันบ้างหลังจากที่เราทำโครงการหลายๆโครงการแล้วนะคะสะท้อนแน่นอนเลยว่าเราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมีอนาคตที่ดีโดยปลูกฝังจากเยาวชน
ครับ
กลับมาที่มุมมองของเราบ้างเราคาดหวังให้การเปลี่ยนประเทศไทยไร้คอร์รัปชันเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
จริงๆเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องที่ใช้เวลาเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะปัญหามันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่
ค่ะ
จริงๆที่มันจะเป็นไปได้ที่สุดคืออย่างทางฮ่องกงเนี่ยครับมันเขาก็มีปัญหาการคอร์รัปชันเยอะแต่การที่เขาแก้ไขปัญหาได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่ประชาชนของเขาทั้งหมดเนี่ยไม่เอาคอร์รัปชันแล้ว
ค่ะ อืม
ทุกคนไม่อยากได้คอร์รัปชันในประเทศเขาอีกแล้วครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ว่าการตระหนักถึงว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยบางทีคนยัง
ค่ะ
ไม่ได้นึกถึงตรงนี้หมายถึงว่าผลสำรวจออกมายังมี 84.5% ที่คิดว่า รัฐบาลไหนมาทำบริหารประเทศก็ได้จะโกงก็ได้
อืม อืม
แต่ให้เขาเหมือนกับอยู่ดีกินดีก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันไม่โกงเนี่ยเขาอาจจะอยู่ดีกินดีมากกว่านั้นก็ได้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยจะเป็นโอกาสที่เราเนี่ยเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งละที่จะเป็นพื้นฐานนะคะในการที่จะเข้าไปช่วยให้เยาวชนในอนาคตข้างหน้าคิดดีทำดีแล้วก็เปลี่ยนประเทศไทยให้ไร้คอร์รัปชันไปด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องปฏิภาณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือตัวแทนเยาวชนนะคะจากโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งถือว่ามีความพยายามในการที่จะปรับเปลี่ยนประเทศไทยนะคะรณรงค์ให้ไม่มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นในอนาคตค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามเนื้อหาดีๆของทางรายการกันต่อค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็ม ทุกฝันเป็นจริงได้ที่นี่ งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 5 กู้ง่ายได้เร็ว ดอกเบี้ยต่ำ กู้ซื้อบ้านซื้อรถ กู้ส่วนบุคคล กู้ทำธุรกิจ กู้เรียนต่อ ทำบัตรเครดิต ลงทุนสุดคุ้ม ผลตอบแทนสูง หุ้น ทองคำ ตราสารหนี้ ประกันชีวิต พันธบัตร สลากออมทรัพย์ ปรึกษาเรื่องการเงินการลงทุน ฟรีที่นี่ที่เดียว 19-21 สิงหาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมา จัดโดยการเงินธนาคาร
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมไปล่องแก่งนะครับแล้วก็เลือกสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือน้ำตกทีลอซูที่จังหวัดตากนะครับหลายคนอาจจะเคยไปมาแล้วหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่นี่ล่องแก่งได้ด้วยนะครับล่องแก่งสนุกสนานพร้อมกับชมความงามของที่นี่กันเลยครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ค่ะ พาล่องแก่งต้นแม่น้ำกลอง หรือที่รู้จักในนามทีลอซูค่ะ และที่นี่นะคะได้รับการขนานนามอีกว่าเป็นน้ำตกที่มีทั้งความงามและความยิ่งใหญ่อลังการ จนติดอันดับ1ใน 6 ของน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกค่ะสำหรับฤดูกาลที่เหมาะสมที่สุดจะอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมค่ะ กระแสน้ำในลำน้ำแม่กลองจะไหลเย็น และยังสามารถล่องได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุอีกด้วยนะคะ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมของทางททท.จังหวัดนครนายกนะครับจัดกิจกรรมขึ้นมาปั่นไปปลูกไปนั่นก็คือเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกจิตสำนึกด้วยครับ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้นะคะ ไปกันที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้กำหนดจัดงานส่งเสริมการบริโภคในคอนเซปต์ผลไม้ไทยผลไม้ดีที่ภาคตะวันออก ปี 2554 ตั้งแต่วันที่ 17 จนถึง 19 มิถุนายนนี้ โดยจังหวัดตราดเป็นจังหวัดต้นทางที่จะนำผลไม้ไปจำหน่ายที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผลไม้ภาคตะวันออกให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ทั้งมังคุด ลองกอง เงาะ สับปะรดตราดสีทอง สละ และผลไม้แปรรูป เช่นทุเรียนทอดกวนรวมกว่า 30 ตัน ใส่รถบรรทุกไปจำหน่ายยังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับเกษตรกรที่สนใจนำสินค้าไปจำหน่ายสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 ค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่งานมติชนเฮลท์แคร์ 2011 ต้นแบบงานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งของประเทศ ครบครันด้วยกิจกรรมที่ให้ทั้งสาระความรู้และบริการด้านสุขภาพ ภายใต้แนวคิด ลดทุกข์สุขเพิ่ม ครอบคลุมการดูแลแก้ไขป้องกัน ทั้งการดูแลร่างกายและจิตใจ ควบคู่ไปกับการปรับไลฟ์สไตล์ให้สมดุล แก้ไขปัญหาสุขภาพด้วยวิทยาการที่ล้ำสมัย และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บด้วยความรู้ความเข้าใจ ในสุขอนามัยอย่างถูกต้อง ตั้งแต่วันนี้จนถึง 19 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะปิดท้ายกิจกรรมในวันศุกร์ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกจัดโครงการคืนลานสู่ป่าโดยจัดให้มีกิจกรรมคาราวานจักรยานปั่นไปปลูกไปด้วยใจรักสิ่งแวดล้อมเส้นทางกรุงเทพมหานครปราจีนบุรีอุทยานแห่งชาติทับลานในวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้ร่วมกับสาริกาแอดเวนเจอร์พอยต์อุทยานแห่งชาติทับลานและสมาคมการท่องเที่ยวปราจีนบุรีเพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยว
ประเด็นเรื่องของการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันนั้นเป็นเรื่องที่คุยกันได้นานนะครับแล้วก็เป็นมหากาพย์เรื่องยาวที่หลายประเทศพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเป็น10 ปีกว่าจะแก้ได้รวมถึงต้องใช้ทุกภาคส่วนของสังคมมาร่วมกันสร้างพลวัตขับเคลื่อนเพื่อให้สังคมนั้นดีขึ้นจากที่เป็นอยู่รวมถึงสังคมไทยเองก็มีความหวังถ้าหากว่าทุกคนได้ช่วยกันนะครับอาทิตย์หน้าติดตามความเห็นจากมุมมองแล้วก็ภาคส่วนต่างๆที่จะมาสะท้อนเรื่องนี้สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ